New white bitch on detox, chillin' teapot, two left feet, them Reeboks. Shawty did freelance, now she a freak out. Should've never let that bitch alone with my my
Could've been, could've been, could've been.
Reeboks, talk about a detox, pussy like a beatbox.
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่ The Shark Cafe แสมสารนะครับ ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่ติดอยู่ริมทะเลบรรยากาศดีมากเลยครับ คาเฟ่นี้เปิดให้บริการทุกวันนะครับ คุณจะได้สัมผัสกับน้ำทะเลที่ใสจนมองเห็นพื้นด้านล่าง คาเฟ่นี้ต้องเดินขึ้นไปบนชั้นสองนะครับ ภายในร้านก็จะมีโซนด้านนอกและด้านในนะครับ ด้านในจะเป็นห้องแอร์นะครับ จะมีเค้กและขนมหวานให้คุณได้เลือกสรรได้มากมาย ส่วนนี้คือเครื่องดื่มและบรรยากาศด้านนอกนะครับ หลังจากนี้ผมจะให้ทุกท่านได้รับชมบรรยากาศด้านนอกนะครับ อี พี ต่อไปผมจะพาไปรับชมกับที่พักนะครับ ใครชอบกดถูกใจกดติดตามมาด้วยนะครับ บ๊ายบาย